คลิปต่อจากนี้ไปจะเป็นเกม VR ซึ่งอาจจะทำให้ท่านวิงเวียนศีรษะได้ยังไงก็แนะนำให้ดูเป็นจอเล็กแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับผม
โอ้โห นี่ไงเป็นเทพีคนที่สองครับผมขอเรียกเป็นเทพีแล้วกันนะ เพราะเธอน่าจะเป็นอิสตรีที่ งดงาม อย่างแรกนี่ไงมันมีที่สองนี่ แป๊บนึง คืออะไรอ่ะ โอ้โหแปลว่ากูต้องคราฟ ชัดเลย อย่างแรกผมว่ามันต้อง วางให้ตรงจุดไหม นี่ไงจุดนี้ได้ไหม ไม่เดี๋ยวนะมันต้อง พอดีดิ ปึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่แม่งวางยากวางเย็นเหลือเกิน ตรงนี้ดิอันนี้เอานี้นี่ ไอ้นี่ ผมว่านี้ได้มาใส่อัญมณีเข้าไป ไม่ใช่อัญมณี แล้วก็แก้พาเซล ไม่ใช่ นี่ไง อันนี้ ให้มันกระดิกแค่นะคุณผู้ชม ผ่านอีกอันนึง เฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย โอเคชี้แล้วหนึ่งจุด เอาไปคืนมากูหวง ถ้างั้นหมายความว่าไปยังไงอันที่สอง มาเข้าไป โอเค ต่อมาผมต้องไปคราฟเสา มีอันนี้มันเสียแล้วอะทิ้งไหม ถ้างั้นโอเคต้องมี3อัน อย่างแรกผมขอเอาอันเก่าเข้ามาได้ป่าวะลองดูนะผู้ชม ลองดูว่าถ้าเกิดเราปิดเนี่ยมันจะปิดประตูเลยไหม โอเคขออนุญาตหามุมนะหยิบ โอเค ไม่เสียไม่เสียไม่เสียแต่ว่าเราสามารถเข้าได้ มึงก็วาร์ปไปสิไอ้เวนเอ้ย แม่งวาร์ปจากวาร์ปเย็นซะเหลือเกิน โอเคแปลว่าเราต้องเอาตรงกลางเหรอ แล้วคือจะเล็งยังไงว่าเป็นตรงกลางวะ ไม่ใช่ได้ไหม ไม่ได้ผมว่าไม่น่าได้นะน่าจะนี้ไหม ไม่ใช่ ผมว่าน่าจะเนี่ย น่าได้มั้ง <laughs> หน้ากูมองก็ได้อะโอเค ใส่เข้าไป มาแก้ puzzle หมุนเข็มทิศหาปริศนา ที่ควรแก้ไขอึ๊บ อึ๊บ ไขให้เจอแล้วชีวิตเจ้าจะมีความสุข อันนี้ เฮ้ย เรียบร้อยแปลว่าเรามีอัญมณีอยู่แล้วหนึ่งอันแปลว่าสิ่งที่กูขาดอย่างเดียวคือเสาถูกไหม ไม่ใช่มึงช่วยแบบ ไหนดูสิ ต้องมีตุ้มนี้3อันกับหินหนึ่งก้อนโอเคเราคราฟบนเรือได้แต่ว่าไอ้ตุ่มเม็ดนั่นน่ะ นี้เราวาร์ปไม่ได้เหรอ วาร์ปไม่ได้คุณผู้ชมแปลว่ามีสิ่งเดียวคือถ้าบนเกาะนี้ไม่มีแปลว่ากูต้องกลับบ้านไปครับไปปลูก ไม่มีด้วย อันนี้ไงมีอยู่นี่มีอยู่เอา warp ไปสิ นี่ไง1อัน ต้องใช้กี่อันวะ ใช้3อันโอเค ปึ๊บโหพอดีเลยเป๊ะ มา1โอเค3อันต่อมาก็แค่หาหินแถวนี้ โหแม่งมีทุกอย่าง ตามแรงมันนะจ๊ะโอเคต่อมาเราต้องกลับเรือคุณผู้ชมเพื่อไปคราฟเสาหิน กลับเดี๋ยวนะ โอ้นี่ไงนี่ก็มีนี่หว่าโอเคเก็บมาโคตรเหลือ โอเคผมหาญาติผมจำได้ผมวับลงมานะ ไงไอ้หนู ขาวค้างนิดนึงไง เพิ่มความรักอยากแดกกินนะแต่กูไม่ให้กูมีก้อนเดียว กูต้องไปคาบของ ไอ้นี่ไงโอ้โหแม่งพอดีเลยอ่ะ ไอ้หนูอ่ะ แหม ของแดกเยอะแยะใส่แดกขีดเอาไป ไงอิ่มอร่อยไหม โอเค กาวค้างนิดนึง แหมหัวใจเพิ่มขึ้น ป่ะ ผู้ชมแปลว่าเราต้องวาร์ปกลับ มีแค่ทางนี้เราจะรู้ได้คือกูต้องวาร์ปขึ้นแต่กูวาร์ปไม่ได้ อันนี้ไงทางนี้น่าจะวาร์ปได้ ฮึบฮึบกูขอละกูขอละเพื่อน กูขอละวาร์ปยากวาร์ปเย็นเหลือเกิน โอเค โอ้ นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้โหปั๊มน้ำเก็บเอาทุกอย่างช่วงนี้ โอเคกูต้องกลับไปทางเรือ ฮึบต้องเล็งก่อนต้องเล็งก่อนกะเอียงแบบโจโจ้ ยิงไป โอ้สุดยอด ผมนี่มันโคตรเก่ง มากลับขึ้นเรือ มาหมุนด้วยตัวเอง สายนี้3อัน1 2และ3และสามอันที1ก้อน3บับ สวย เล็งได้ไหมเล็งได้ไหม เล็งได้เล็งได้ มีทางขึ้นอยู่มีทางขึ้นอยู่ผมจำได้เพราะผมขึ้นจากฝั่งนู้นมา ฮึบ สวย มา ชมครับผมว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้ ผมโคตร การันตีความแบ่งวาบยากวาบเย็น โอเคฮึบ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น โอเคผมว่าน่าจะอันนี้ไหม อันนี้น่าจะได้ นะไหนวะ เอ้า ไปไหนอะ แล้วทำไมมันกลายเป็นจอบวะไอ้เหี้ยเฮ้ยไปไหนวะ โอ้ what the fuck นี่มันอะไรกัน นี่มันเรื่องลี้ลับของเกาะนี้หรือเปล่า ข้าว่าข้าหยิบมันใส่นะแล้วทำไมอยู่มันกลายเป็นจอบ ไม่มีด้วยคุณผู้ชมดูดิ เหี้ยแม่ง กูสาด warp มาแม่งเอ้ยกูก็ต้องมานั่ง warp กลับบ้านเพราะกูต้องไปหาเพิ่ม แล้วแม่งหล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะ นะญาติกลับขึ้นก่อน โอ้แม่งเอ้ยคุณผู้ชมครับจังหวะนรกเลยเมื่อกี้จังหวะนรกละนรกของจริงด้วย อะไรวะ แล้วมันหายไปได้ยังไงครับเนี่ย ไปไหนอ่ะ เอ้าอยู่นี่เหรอต้องกูใส่แล้วไม่เหรอเมื่อกี้ โอเค มึงอยู่ในมือกูแล้วนะมึงห้ามไปไหนอีกล่ะ แม่งเลยชีวิตโคตรเศร้า โคตรเศร้าเมื่อเราโอเคสุดยอด อ่ะไปแบบว่องไวคุณผู้ชม ใครอ้วกไม่ต้องกลัวกูจะอ้วกเป็นเพื่อนคุณ วาร์ปไปวาร์ปสิวาร์ปสิแม่งวาร์ปยากวาร์ปจริงๆนะคุณผู้ชมกูพูดเลย นี่ขนาดนี้ผมยืนเล่นนะกูไม่เดินไปไหนนะกูแค่ยืนแล้วก็หมุนตัวเนี่ย โอเค มา อย่างว่านี้ชัวร์ ชิบหายมึงตั้งให้มันตรงๆดีวะ ใส่เข้าไป ได้ไหมได้ มา จงบอกทางข้าเถิดว่าข้าต้องไปที่ไหนอึ๊บ เฮ้ยนี่ เรียบร้อยใส่เข้าไป เอาว่ะ3 แสงแล้วว่ะ เป็นยังไง เฮ้ยยังไง ก็คือยังไงอ่ะ คือต้องไม่ขึ้นอย่างนี้หรอขึ้นแบบกระจ่างอย่างนี้หรอ ผมว่าคุณผู้ชมว่าเราน่าจะวางไม่ตรง เห็นไหมมันต้องวางเหมือนอันขวาที่มันแบบสว่างนั้นน่ะ แต่ว่าไม่ใช่อันนี้หรอ ไม่ใช่ นี้ได้ไหม ไม่ได้ ถ้างั้นกูวางฝั่งนู้นได้ไหม วางแบบนี้ได้ไหม เป็นไงไม่ได้ไม่น่ากลัวตีมเลย ผมว่าน่าจะอันนี้สักอันแหละ ไม่ใช่ กูบอกเลยกูต้องถูกสักอันเนี่ยพูดแค่นี้ อันไหนวะ วางเฮ้ยนี่ไงถูกแล้วถูกแล้ว กูจะวางแบบแรนดอมจนกว่ากูจะถูกไงในการแก้ puzzle แบบ ชายฉกรรจ์เขาแก้กัน โอเค เฮ้ยลูกปั้นเริ่มแตกแล้วว่ะ ยืนตรงกลางยืนตรงกลางขออนุญาตชมความศิวิไลนี้ ยังไง เฮ้ยแสงเริ่มเข้าตัวท่านแล้ว เฮ้ยท่านหมุนแล้ว ยังไงอ๋อแสบตา อ๋อโอ้โหตาจะบอด มาแล้ว ท่านหมุนลูกข่างแล้ว เปิดไปเป็น โอ้โห เฮ้ยนี่มันตัวในเกมเลยนี่หว่าตัว trailer ตัวโปรไฟล์เฮ้ย ฮะตกใจว่ะ แม่ท่านได้ฟื้นคืนชีพท่านผมอยู่นี่ผมอยู่นี่มองกูด้วย กูอยู่นี่ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยยังไงมองไม่เห็นกู ยังไง เนี่ยวะ แล้วก็ต้องวางขึ้นไปอ่ะ นี่ได้ไหม ท่านฮัลโหล เฮ้ย อย่าหาตกใจชิบหาย ไงแย่โหท่านดีใจมาก เดี๋ยวจะหาวับจะหาวับ <laughs> จะหาวับ เฮ้ย แหมนามัสเต เฮ้ยเอาวะท่านสมออะไรไปอ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ ยังไง ชิ้นที่สองครับคุณผู้ชม ดูว่ามันจะเป็นหน้าอะไรนะ ยังไง เฮ้ยท่านมีขยิบตาโอ้ ท่านหายไปแล้ว เฮ้ยนั่นมันนี่ไงนกแก้ว โอ้หยิบมา นี่ไงอยู่หน้านกแก้วโอ้โหสุดยอด yes ผ่านภารกิจสักที ไปกลับบ้าน เดี๋ยวเรากลับบ้านไปใส่คุณผู้ชมได้ดูว่ามันคืออะไรกันแน่ โอ้โหผ่านแล้วคุณผู้ชมสุดยอดขึ้นนี้ได้ไหมกูขี้เกียจเดินอ้อมอะได้ไหมกูขอ <laughs> ขึ้นไม่ได้ กูโกงมุมไม่ได้หรือไงวะ โอเค ชีวิตกูช่างเศร้าชีวิตกูต้องเศร้าต้องเล็งต้องเล็งเดี๋ยวกูกลับบ้านไม่ได้โอเค มา ไป กลับบ้านได้ของชิ้นสองแล้วคุณผู้ชมครับผม มาเราอยู่หน้าเรือบ้านเรือฝั่งนู้นไป กลับบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ถึงกูไม่มีพ่อแม่ที่เกาะก็ตามที โอ้โหคุณผู้ชมครับผมนี้เราได้ โคตรคอมมิชชั่นแล้วได้มา2อย่างนี่ ตะเกียง แหม่บอกเลยว่า กว่าจะหาเจ้าได้เนี่ยกูก็งงไงว่ามันคืออะไร แต่ว่าต้องไปแก้ puzzle ตามเกาะ แปลว่าเกาะนี้เรียบร้อยแล้วเหลือเกาะตรงกลางนะครับผมเกาะไผ่แล้วก็เกาะนู่น โอเคเกาะไผ่แล้วแปลว่านี่แล้วแค่2อันนี้ละ แปลว่าอันนี้น่าจะมีอยู่4อันถูกป่ะน่าจะ4อันน่าจะไม่เกินนี้โอเคเก็บไป อย่าหล่นหายกันใช่ไหม สุดยอด เฮ้ยโอ้โหมีปลาช่อนไม่แก่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาช่อนโอ้ น้องอะไรเรียกว่าอะไรอะ โลวัวได้ไหมโลวัว เบี่ยงขวาเบี่ยงขวาโอ้โหแม่งเขาเรียกว่าเขาขับมาส่งแล้วว่ะ ไม่ใช่ขับมาส่งดิว่ายมาส่งขับส่งเฮียเลยแม่งเลย กูปลากูเรียกเป็นว่าจากว่ายขับแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่ง ไปลูกไปว่ายไปลูกว่ายนำพ่อไปเพื่อให้พ่อไม่หลง แหม เรียกว่ามันคือความศิวิไลของเกมนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผม แนะนำฮะลองซื้อลองมาเล่นกันได้ผมว่ามันเล่นง่ายเดียวสำหรับเด็กดีนะ ไม่มีอะไรแบบเลือดสาดฟันหัวหลุดไม่มี มีแค่ปู โอเค จบเบรก โอเคป่ะ ต่อมาป่ะจะไปใส่คุณผู้ชม นี่ไง ฮึบใส่เข้าไป เฮ้ย มาแล้วนี่คืออะไรอ่ะฟาร์มไก่อ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย มีอะไรตุงติ้งตุงติ้งข้างกู โอเคไม่มี ของใหม่เหรอคืออะไรอ่ะมันสร้างเล้าไก่เหรอ โอ้โหแม่ง โอเคเอาไว้เลี้ยงเป็ดโดโด้ อ่ะไว้เลี้ยงน้องคนนี้โอเคเดี๋ยวนายอยากกินอะไรครับเดี๋ยวดิ คืออะไรอ่ะ เลี้ยงไก่เหรอ ขูดขูดขูด แปลว่ามันต้องการอะไรไหมมึงแดกยังไหมไม่ได้ แม่งเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับผมเราได้ มาหนึ่งอันแล้วก็ อีกหนึ่งอันแล้วก็อีกหนึ่งอันครบหรือยังกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเค สุดยอด ตอน2เกาะได้มาเกินครึ่ง โอเคครับผมงั้นก็วันนี้ ถ้างั้นก็วันนี้ผมขอพักสายตาก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้านะครับผมกับการผจญภัยสุดโคตรยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับผม bye bye ครับ เอ้ยไม่ใช่ bye bye ต้องสวัสดีครับผม